เตรียมอัปเดตเครื่องตัดฟิล์มVersion 7ใช้งานง่ายขึ้นมาก การอัปเดตครั้งนี้จะช่วยให้คุณใช้งานเครื่องตัดฟิล์มได้อย่างง่ายขึ้น เมื่อเปิดเครื่องก็จะเห็นได้ชัดว่ามีหน้าตาที่เปลี่ยนไป มี pop-up แสดงข้อความโปรโมชั่นต่างๆจากทางแบรนด์ แล้วก็จะมีแบนเนอร์สื่อการตลาดของทางแบรนด์อีกด้วย ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้จะช่วยให้คุณใช้งานเครื่องตัดฟิล์มได้อย่างง่ายขึ้น ซึ่งหน้าตาต่างๆเนี่ยก็จะดูสวยงามมากกว่าเดิม ดูแล้วสบายตาใช้งานง่ายขึ้น อย่างเราจะหา Oppo ก็กดไปที่ตัว O โดยที่ไม่ต้องพิมพ์ให้ยุ่งยากเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะมีเมนูลัด อย่างเช่นเราจะหา iPhone 14 ก็กดไปที่ 14 ก็จะขึ้นรุ่นขึ้นมาเลยครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการหาเครื่องหรือว่ารุ่นต่างๆ ได้ครับ ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ชอบมากๆเลยครับ ก็คือเราสามารถดูว่าเราตัดรุ่นไหนไปบ้างแล้วครับ ซึ่งเราก็จะเอาไว้คอยดูนะครับว่าเราสั่งตัดรุ่นไหนไปบ้างครับ อย่างเช่นกรณีที่เราลืมนะครับว่าเครื่องที่แล้วเนี่ยเราตัด template อะไรรุ่นอะไรครับ เราก็จะสามารถเช็คได้แบบง่าย ๆเลยครับ แต่ว่าการอัปเดต Version 7 ในครั้งนี้นะครับจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถเติมเครดิตการตัดเก่าๆที่มีอยู่ได้นะครับ แนะนำให้ลูกค้านะครับเติมเครดิตการตัดเก่าก่อนที่มีอยู่ให้หมดนะครับก่อนกดอัปเดตภายในวันที่ 14 ครับและทำการเชื่อมต่อInternetค้างไว้ ซึ่งการอัปเดตเวอร์ชันในครั้งนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยใช้งานเครื่องตัดฟิล์มได้อย่างง่ายขึ้นจริง ๆ อัพแล้วใช้ง่ายขึ้นมาก ๆ ปล่อยอัปเดตพร้อมกัน 15 พฤศจิกายนนี้